บทบาทของกุมภกรรณในคราวนี้ จะเป็นบทบาทที่มีความสำคัญ กุมภกรรณเนี่ยโดยปกติแล้วเป็นยักษ์ที่มีคุณธรรม ในบทบาทตอนนี้เราจะเห็นว่ากุมภกรรณเนี่ยมีอีกแบบหนึ่งคือเขาอยู่ในหมู่ญาติคือทศกัณฐ์เป็นฝ่ายอธรรมเขาก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับ ในลักษณะของ คนที่อยู่ในฝ่ายอธรรม ในการที่อยู่ในหมู่ของคนที่ไม่ดีเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็มีความจำเป็นต้องโอนอ่อนผ่อนตาม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะแสดงให้เห็นว่าในบทละครเรื่องรามเกียรติ์เนี่ยเราจะเห็นว่าบทบาทของแต่ละตัวเนี่ยถ้าเราศึกษาให้ดีแล้ว มันจะมีข้อย้อนแย้ง มันจะสอนในเรื่องของการที่จะ ดำรงตัวอยู่ได้ในแต่ละพวกแต่ละพวกได้เป็นอย่างดี แต่ในขณะเดียวกันตัวอื่นก็มีความสำคัญเหมือนกันนะตัวพระรามพระลักษณ์ ตัวกุมภกรรณ ตัวมเหสีของกุมภกรรณมเหสีรองนะครับ คือนางคันธมาลี พวกนี้ก็ต้องมีความสำคัญเหมือนกัน
คันธมาลีในโขนเนี่ยสุดยอดค่ะ หนูมาทำความรู้จัก และหนูก็จะเห็นลีลาการรำอีกแบบหนึ่ง ซึ่งหนูจะต้องติดตามต่อไปนะ แม่ไม่บอกตอนนี้ แต่ลืมความเป็นคันธมาลีขึ้นหึง อันนี้เป็นสนมเอกของกุมภกรรณนะคะ ซึ่งหนูจะได้เรียนรู้ค่ะ เป็นอีกนางหนึ่งในวรรณคดีรามเกียรติ์ตอนนี้นะคะ
สำหรับการแสดงโขนในครั้งนี้นะครับ ตัวละครหลักๆ ก็จะมีครบทั้งพระนางยักษ์และก็ลิงนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตัวเอกทางด้านพระก็จะมี พระรามและก็พระลักษณ์นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวพระเนี่ยจะมีในส่วนของ รำถวายพระพร เป็นชุดเบิกโรงก่อนที่จะการแสดงโขนเนี่ยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัวเบ็ดเตล็ดอื่นๆ ส่วนตัวยักษ์ก็จะมีตัวละครที่สำคัญเลยก็คือศึกนี้เป็นศึกกุมภกรรณ เพราะฉะนั้นตัวละครยักษ์ที่สำคัญที่จะเลือกในครั้งนี้ก็คือจะเป็นตัวกุมภกรรณและก็ทศกัณฐ์นะครับ แต่ว่าบทบาทหลักๆเนี่ยจะอยู่ที่กุมภกรรณเพราะว่าเป็นศึกของเขาโดยเฉพาะนะครับ มันก็ยังมีตัวอย่างเช่น อินทรชิต มีพิเภกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นส่วนของตัวยักษ์ ส่วนลิงก็จะมีพวกหนุมานแล้วก็บรรดาพญาวานรสุครีพองคตอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ แล้วก็ ยังมีซีนสุดท้ายเนี่ยจะต้องมีฉากยกรบด้วย เพราะนั้นก็จะมีบรรดาพวก 18 มงกุฎ นะครับ เสนายักษ์ เขนยักษ์เขนลิงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยในการคัดเลือกครั้งนี้เนี่ยก็จะเลือก ครบทั้งทุกตัวละครที่อยู่ในศึกนี้ครับ เป็นที่หนักใจมากก็เสียดายว่าถ้าสมมติจะต้องตัดใครออกไปนะครับ เพราะว่าฝีมือนี่ทัดเทียมกัน
จะเลือกคนที่สามารถที่จะไปปรับปรุงแต่งให้เหมาะสมกับการแสดงในแต่ละบทบาทได้เป็นอย่างดี เป็นประสบการณ์ที่เราอยากจะสร้างให้ผู้แสดงรุ่นใหม่เนี่ยได้สืบทอดกันไป
ร่วมบันทึกประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของศิลปะโขนเฉลิมพระเกียรติไปด้วยกัน พฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ ณ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย